Once I was seven years old, my mama told me, go meet your friends, or you'll be lonely. Once I was seven years old.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผม sin นะฮะจากช่อง MAOUKUMA Channel นะครับโอเค ก็วันนี้มี mod gta มาแล้วนะครับ ก็มาสอนพื้นฐานกันเช่นเคยนะครับ เป็นการลงรถนะฮะมอเตอร์ไซค์รถ รถยนต์อะไรก็ ลงเหมือนกันหมดนั่นแหละฮะมันลงคล้ายๆกันนะ โอเค ก็จะมาสอนลง รถนะฮะใน gta V กับลงเข็มไมค์นะครับนะลงเข็มไมค์ใน gta V นะครับโอเค ก็ก่อนอื่นก็ต้องมี gta V ครับผมนะ โอเค ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็เปิด OpenIV ขึ้นมานะครับมาบางคนเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกเอางงครับไอ้เหี้ยอะไรวะ OpenIV มาจากไหนให้น้องๆย้อนไปดูคลิป อันแรกก่อนนะครับ หรือใครหาคลิปไม่เจอเดี๋ยวผมให้เลื่อนไปตอนจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นวิดีโอให้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะฮะโอเค ก็เปิด OpenIV ขึ้นมาครับ นะเดี๋ยวเรามาดูไฟล์รถกันก่อน ตอนนี้ผมโหลด ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ของ mod คนไทยทำนะครับ นะ ก็เขาบอกวิธีติดตั้งนั่นแหละนะครับ นี่เขาบอกเลยนะครับว่าเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วก็จะมีไฟล์ไฟล์นี้ไฟล์นี้นะครับ บางคันอาจจะลงไม่เหมือนกันนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะฮะเออบางคันอาจลงไม่เหมือนให้ดูตรงนี้นะ ว่าเขาไปตรงไหนบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำกัน วิธีการลงกันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วก็มาที่ gta V แล้วก็กด Windows ตรงนี้ครับ โอเค นะ รอสักครู่ให้มันโหลดนะครับ โอเค โหลดขึ้นมาแล้วนะครับนะ ก็เขาบอกว่าให้ไปที่ gta V อัปเดตครับ ตอนนี้เราอยู่ใน gta V นะฮะ แล้วก็นี่อัปเดตตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เขาบอกว่าไปที่ หกสิบสี่ ครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คลิกเข้าไป เขาบอกว่าไปที่อะไรอีก อ่า นี่ฮะ Done Patch นะฮะ อ่านผิดขอไป นะครับ แล้วก็ เอ่อ ไอเลขสามด้านหลัง โอเค หาก่อน นี่นะฮะ เจอละ นะครับ แพ็กอะไรเนี่ย แพ็ก day อะไรไม่รู้อย่างนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ ดี แอล ซี นะครับ กดเข้าไป โอเค ก็มันบอกอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ นะ เสร็จแล้วก็ไปที่ หกสิบสี่ ครับ แล้วก็ไปที่ level แล้วก็ gta ห้า แล้วก็ไฟล์ล่างสุดครับผม เออ มันจะเข้าลึกหน่อยนะ โอเค อ่ะ ก็ อ่า ให้ลากไอ้สามตัวนี้ลงไปเลยนะครับ แต่ ถ้าคุณมาถึงก็ลากเข้าไปเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องเปิดคำว่า edit mode ก่อนนะครับ ถึงจะลง mod ได้นะฮะ โอเค นี่พอเป็นแบบนี้มันก็จะลงได้นะครับ แต่ผมจะมาหาไฟล์มันก่อนนะ อยากหาไฟล์มันตัว R R U นะครับ โอเค ผมจะหา อาร์ ยู อาร์ ยู อาร์ ยู อยู่ไหน นี่ เออ ไฟล์ตรงกันเลยนะครับ เรามาดูว่ามันเป็นรถอะไรกัน โอเค อ๋อ คันนี้ครับผม คันที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานเลยเนี่ย คันนี้นะครับ ใน gta San นะครับ คันนี้แหละนะฮะ โอเค ขอดู โอเค นะฮะ นี่คือโมเดลเดิมๆนะครับ ใน gta V นะฮะ โมเดลเดิมๆนะครับ โอเค เราก็จะเปิด Edit Mode ตรงนี้นะครับ เปิดเข้าไป อ่า แล้วก็ผมจะลากสามไฟล์นี้ลงไปนะครับ วางไปเลย โอเค แล้วก็มันจะหมุนติ้วติ้วติ้วสักพักหนึ่งนะครับ นะ แล้วแต่ไฟล์ครับผม ถ้าไฟล์มันใหญ่ก็ อ่า อันนั้น มันก็นานหน่อยนะครับ แล้วก็ปิด Edit Mode ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่ารถเปลี่ยนไปหรือยัง นะฮะ โอเค เปลี่ยนไปแล้วครับผม ยึดเคเทสัตว์นะครับ แม่ง สวยสดงดงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขี่กันนะครับ นะ ก็หลังจากนี้จะมีแบบมาเล่น gta V เรื่อยๆนะครับ แต่ผมจะไม่สอนแล้วนะ วิธีการลงรถผมสอนแล้วนะครับ โอ้โห แม่งสวยสัสนะครับ โอเค นี่นะฮะ วิธีการลงสามารถออกไปได้เลยนะครับ โอเค ปิดไปได้เลย ส่วนวิธีลงเข็มไมค์นะฮะ ก็เอาตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้มันแค่แบบสอนนะครับว่าวิธีลง แล้วก็ก๊อปสามไฟล์นี้ครับ Copy นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ Steam ของเรานะครับ นะ หรือใครที่มีตัวเกมแบบเล่นเถื่อน อะไรแบบนี้ก็เข้าไปที่ตัวเกมเลยนะครับ ผมจะมาเข้าแบบนี้ ไฟล์ภายในครับผม เปิดไฟล์ภายในนี่นะครับ ก็อยู่ในตัวเกม gta V แล้วก็วางลงไปเลยครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วง่ายๆเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมครับว่าจะมีเข็มไมค์กับรถคันนี้หรือเปล่านะครับ อย่าลืมจำชื่อรถไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเสกกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลย อ่า โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวเกม gta V แล้วนะฮะ อยู่กับพี่ไมเคิลคนเดิมเพิ่มเติมคือสักมาที่คอนะครับ <laughs> นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอปรับเวลาก่อนนะครับนะ หลายคนถามว่า เฮ้ย พี่ทำไมใช้ เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไร โปรแกรมโกงอันเนี้ย อันคลิปเก่าทำไมใช้อันนู้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Script Hook มันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็เลยผมไปหาวิธีแก้มาแบบอื่นนะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เอ่อ ค่อยใช้แบบตัวนู้น ตัวนู้นมันจะสะดวกกว่าตัวนี้นะฮะ สะดวกกว่ามากเลยแหละนะครับ ผมจะปรับเวลาเป็นกลางวันก่อนนะ ผมชอบประมาณเออหัวลุ่งๆแบบเนี้ย เออ บรรยากาศมันดีนะใน gta V ครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเสกรถมานะครับ ผมต้องหาคำว่า car ก่อน get car นี่ฮะ car นะครับ ผมก็ต้องเดินหาชื่อมันนะครับ ก็ชื่อมันจะเริ่มด้วยตัว R ใช่ไหม โอเคครับ ผมต้องหาก่อนนะ สักครู่ สักครู่ โอเค มาแล้ว ตัว R มาแล้ว อาร์ ยู ครับผม มันจะขึ้นด้วย อาร์ ยู นะ ทำไมไม่มีวะ <laughs> ไม่มีเฉยเลย อาร์ ยู อ่ะ อาร์ ยู หาไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆ อ่าโอเคครับโอเคตอนนี้ผมหาได้แล้วฮะโอ้โหหาอยู่ครึ่งชาตินะครับไม่ใช้ไอโปรตัวนี้นะครับมันหายากนะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันสามารถพิมพ์ชื่อแล้วมันจะเสกมาได้เลยนะครับ โอเคครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าโอ้โหแม่งสวยมากนะครับ Honda ซี บี อาร์ ห้า ไม่ใช่ ซี บี อาร์ ซี บี อะไรวะ ซี บี อาร์ ซี บี หกศูนย์ ซี บี ห้าศูนย์ เอฟ เออ แม่งมั่วแล้วนะครับโอเคไม่ใช่ โอ เค โอ เค อะไรถูกแล้วนะ <laughs> สวยมากนะครับคันนี้โอ้โหผมชอบมากเลยนะครับของคนไทยด้วยนะครับแต่ผมจะไม่มารีวิวกันก่อนนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการสอนลงเฉยๆนะครับเป็นการเป็น tutorial ให้น้องๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาเจอกันกับการรีวิว mod ในคลิปคลิปหน้านั่นเองนะครับโดยไม่มีการสอนอีกต่อไปแล้วนะฮะโอเค ขึ้นกันเลยครับ โอเคพอขึ้นครับคุณจะเห็นไหมมีเข็มไมค์นะครับนะทำไมรถมันโยกโยก นะครับว้านะครับมีเข็มไมค์ให้นะครับแม่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับนะมีเข็มไมค์ให้น้องๆด้วยนะครับขอดูหน้าปัดหน่อย ดูหน้าปัดได้หรือเปล่า หน้าปัดขึ้นเปล่า หน้าปัดไม่ขึ้นเหรอ นี่มันขึ้นอยู่หรือเปล่าวะ ไม่ขึ้นนะครับแต่บอกมีบอกเวลาด้วย นะครับ นะโอเคเราจะไปแว้นกันสักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปเป็นมันสั้นเกินนะครับ ก็ gta V ขอสักสิบนาทีก่อนแล้วกัน นะครับ เพราะว่านี่เป็นการสอนลงเองนะครับจุดแค่ไปแล้วเว้ยแว้นครับผมแว้นครับผม แว้นนะครับผมแม่โหสันนะครับคันนี้เสียงแม่งใช้ได้เลยนะครับ นะไม่เหมือนไม่เหมือนพิซซ่าบอยในคลิปที่แล้วนะครับ โหแม่งผมโคตรชอบเลยนะครับคันนี้นะฮะ โอเค เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวสัตว์รัสเซียจริงๆนะครับไป แม่ เท่เท่ชิบหาย โคตรเท่เลย นะฮะไปกันเลยนะครับ อ่ะไปไหนกันดีอ่ะ เราจะพาคันนี้ไปเที่ยวกันดีกว่านะครับแม่ ขอไปแถวๆตรงไหนดีวะ ผมชอบแถวๆตรงนี้มันทะเลมันสวยดีนะครับที่แถวร้านปืนตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเว้ยเลี้ยวเว้ย นะครับ นะ ไปเว้ย นะฮะหัวรุ่งๆนะครับหัวรุ่งๆนะตอนเช้าๆนะครับอากาศบรรยากาศดีๆนะครับตอนนี้ผมอัดอยู่ก็ฝนตกด้วยนะครับแต่ผมอัดกลางคืนแล้วฮะโอ้ทำให้โอ้โหคิดถึงบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมชอบมากนะฮะ บ้านใครที่แบบเอออยู่ในเมืองหน่อยก็ ตอนเช้าๆก็อากาศดีนะครับแต่ว่าผมอยู่แบบในเมืองเมืองก็เป็นเป็นเมืองนะแต่แบบออกแนวชนบทหน่อยนะครับเฟี้ยวศาสตร์นะครับเฟี้ยวศาสตร์นะครับ โอ้โหสวัสดีครับเพ่แม่ออกทำงานในเช้าเลยนะครับพี่พี่เนี่ยฮะ นี่ผมมาบิ๊กไบค์แบนนะครับแต่ว่าชุดไม่เข้ากันเลย นะครับชุดแม่งมาแบบจะไปทำงาน เอ่อราชการอะไรอย่างนั้นนะครับขอดูมุมมองนี้หน่อยดิ โอเคก็ยัดแค่นะครับนี่ เหมือนนั่งบิ๊กไบค์จริงเลยว่ะ เนี่ย Hello man what's up guy what's up แหม่เดี๋ยวครับยกล้อโชว์ครับยกล้อ นี่ครับ เจ็ด เค Honda ซี บี อาร์ ไม่ใช่ไม่มี R ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับโอเคจำจำชื่อได้แล้วนะครับป้ายทะเบียนไปไหนวะ <laughs> นะครับคันนี้แต่งได้หรือเปล่าวะเอออยากไปร้านแต่งมากนะครับ แต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าๆก่อนละกันนะคลิปนี้แบบ tutorial นะครับตามสไตล์นะฮะโอเค คลิปหน้าอาจจะมาสอนลง อี เอ็ม ดี นะครับหรือว่าทำให้ภาพสวยนั่นเองแต่ว่า gta V เขาไม่เรียก อี เอ็ม ดี นะ gta V เขาเรียกอะไรไม่รู้ Re Re Redux อะไรสักอย่างนี่นะครับนะ โอเคก็เตือนไว้สำหรับ mod หน้านะครับคอมใครไม่แรงก็ไม่ต้องลงนะถ้าคิดว่าถ้าคิดว่าน้องๆปรับสุดเกมนี้แล้ว frame rate ยังไม่ถึงหกสิบเหมือนของพี่นะครับไม่ต้องลงนะครับของพี่ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณหกสิบกว่าๆนะครับนะปรับสุดทุกอย่างยกเว้น texture ครับ <laughs> พอปรับ texture หมดปรับสุดแล้วแม่งวิ่งอยู่สี่สิบนะครับก็เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่ผมชอบให้มันลื่นดีกว่านะครับ แต่ก็อยากจะลง อี เอ็ม ดี นะครับเพราะว่าภาพมันสดมากนะฮะใน อี เอ็ม ดี นะครับภาพต้นฉบับมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเราจะลงไปเลยโอ้ยคันนี้ของใครวะแม่งสวยซาดรถอะไรเนี่ย เจ็ด ดูกันตีหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> นะฮะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถอะไรสักเท่าไหร่กับเขา นะฮะ ลงไปเลยโอ้โหเด้งเด้งโอ้โหมาเที่ยวทะเลครับผม แม่พามาเที่ยวทะเลกัน นะครับ นะสั้นๆครับผมคลิปนี้สั้นๆ กูจะยกล้อลงเลแล้วเนี่ยนะครับโอเค โอ้โหชอบมากนะครับเฟี้ยวฟาดเลยนะครับ โอเคนะครับอ่ะ โอเค ดูอีกครั้งหนึ่งขอดูอีกครั้งหนึ่ง นะ พอเช้าๆแล้วมันท่ออะไรวะเนี่ย อาร์ บี R ไม่ใช่ เอ อาร์ นะฮะ โอ้ มีสายนี่ด้วยเขาเรียกสายเบรกนะฮะสีเขียว <laughs> สายเบรกหรือเปล่าวะ แม่งไม่ไม่ค่อยรู้นะครับต้องไปศึกษานะครับน่าจะเป็นสายเบรกแหละนะฮะ โอเคก็ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด แชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมบอกหรือยังว่าให้ถึงร้อยไลค์นะฮะให้ถึงร้อยไลค์กันด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน mod gta V หน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรถ ไปอวดกันนะครับมา โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน